ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อปพร
ที่ศาลาเรือนไทย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อปพรจังหวัดอุบลราชธานี เปิดการจัดงานกิจกรรมวันอปพรจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2565 ตามที่ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลางกระทรวงมหาดไทย ได้กำหนดให้วันที่ 22 มีนาคมของทุกปี เป็นวันอปพร ทั้งนี้เพื่อเชิดชูเกียรติและคุณงามความดีอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ได้เสียสละเวลาอุทิศทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ รวมทั้งความรู้ความสามารถช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประสบสาธารณภัย โดยไม่หวังผลประโยชน์ หรือสิ่งตอบแทนแต่ประการใด และเพื่อให้อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนได้ตระหนัก และยึดมั่นในอุดมการณ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น เนื่องจากปัจจุบันภาพรวมของประเทศและจังหวัดอุบลราชธานี ยังคงมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่เป็นวงกว้างและจำนวนมาก การจัดกิจกรรมดังกล่าวต้องจำกัดจำนวนคน และดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 ภายใต้คำสั่งจังหวัดอุบลราชธานีอย่างเข้มข้น ศูนย์อปพรจังหวัดอุบลราชธานีจึงพิจารณาจัดงานกิจกรรมวันอปพรในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting และการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Page สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี โดยจะส่งสัญญาณไปยังศูนย์อปพรอำเภอจำนวน 25 อำเภอ และศูนย์อปพรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 238 แห่ง เพื่อร่วมกันรับฟังสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง การจัดงานกิจกรรมวันอปพรจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2565 ในครั้งนี้ ประกอบด้วยการอ่านสารพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการศูนย์อปพรจังหวัดอุบลราชธานี การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ศูนย์อปพรดีเด่นประจำปี 2565 จำนวน 1 รางวัล การมอบใบประกาศและเข็มเชิดชูเกียรติอปพรดีเด่น ประจำปี 2565 จำนวน 5 คน
คุณทวีปแม่สวย ก็ได้เดินทางมาร่วม ในพิธีในครั้งนี้ ส่วนใน